แต่ว่าไปเจอกับ
เมื่อกี้เล่าไปแล้ว
เอาใหม่ค่ะ
ค่ะ
อีกรอบนึงค่ะ
ก็ขอบคุณ ลูกหลานที่รักของผม เพราะว่าผมทำงานในวงการ ภาพยนตร์และโทรทัศน์มา 64 ปีแล้ว ก็ สื่อมวลชนลูกหลานที่เป็นนักข่าว ก็สนิทสนมกันตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผมก็รักลูกหลานที่เป็นสื่อมวลชนทุกคน
อาคะตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันความรู้สึกตอนนี้ happy ขนาดไหนคะมีความสุขมากขนาดไหน
เอ๊ะมันก็ไปตามธรรมชาตินะครับ <laughs> คือมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เพราะเราก็เป็นคนมีอายุแล้วก็เป็นคนทำงานนะครับ ต้องทำงานใหญ่ๆต่อไปในอนาคต เพื่อความบันเทิงของประชาชนนะครับ
อะไรที่ เป็นให้เราแบบตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนี้ครับ
ความดี เราคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงที่จะ มาดูแลให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่นให้ความรัก สำคัญที่สุดคือให้กำลังใจกับเราในการทำงานต่อไป เพราะเราต้องทำงานใหญ่ๆอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์
พิสูจน์ความรักกัน
เราต้องทำงานต่อไปครับ
ค่ะพิสูจน์ความรักกันนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจ ตัว
อะไรนะครับ
พิสูจน์ความรักตัดสินใจกันอะไรอย่างเงี้ย
คบหาดูใจกันนานหรือยัง
คบหากัน
ความรักครับ
คบหาดูใจกันมาประมาณระยะสักแค่ไหนกว่าที่เราจะ
มันก็ เป็นความรักแล้วก็ การให้กำลังใจต่อกันในการที่จะทำงาน ต่อไปเพื่อประชาชนเพื่อความบันเทิงของประชาชน
หลายคนอาจจะมองว่ามันเร็วไปหรือเปล่า
ก็หลานๆคิดที่ว่า R83 แล้วจะรอไปอีก2 ปี ก็คงไม่ทันการ แล้วปัจจุบันนี้ อาก็หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปเมื่อเดือน 12 เมษายน อาก็ทำงานมาตลอด แล้วใครจะมาดูแล นะครับใครให้ความอบอุ่นใครจะให้ กำลังใจกับอาในการทำงาน แล้วลูกๆ3 คนนี่ เขาก็ต่างคนต่างมีครอบครัว เขาจะมาดูแลอาได้ไหม อาอยู่คนเดียวจะทำยังไงนะครับ ต้องมีคนให้กำลังใจและคนที่จริงใจกับเรา
แล้วหลังจากแต่งงานผู้หญิงคนนี้เขาดูแลอาอย่างดีไหมคะ
ผมคิดว่า เขาให้ชีวิตกับผมได้ นะครับ
ที่ผ่านมาความสัมพันธ์
ยังไงคะอาเขา ยังไงคะอาเขาให้ชีวิตกับอา
ทุกอย่าง ให้การดูแลให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่นให้ความรัก เขาบอกว่า เขาจะอยู่กับผม
ที่ผ่านมาความสัมพันธ์กับ
ตราบใดที่ ผมยังมีลมหายใจแต่สิ้นลม เมื่อนั้นแหละเขาถึงจะหยุดรัก
คุณอาครับที่ผ่านมาความสัมพันธ์กับลูกหลานในครอบครัวคุณอาเองอะลูกได้มาช่วยในการทำงานอะไรคุณอาได้มาดูแลในความสัมพันธ์ของครอบครัวได้
ก็ลูกเวลานี้ลูกคนเล็ก ลูกกูดก็ มาช่วยทำดูแลการทำงานเขาก็ มีอาชีพในการที่จะสร้างละคร เขาสร้างละครโทรทัศน์ให้กับช่อง 7หลายเรื่องแล้วนะครับ ผมก็ให้เขาทำงานจนกระทั่งเขาเป็นตัวของตัวเอง เราก็ยินดีที่เขาพึ่งตัวเองได้ แต่ยังไงเราก็ต้องดูแลลูกๆต่อไปนะครับ ถ้าเผื่อเขาต้องการจะให้เรา ช่วยเหลืออะไรเขาเราก็เต็มใจเพราะลูกคือลูกนะ พ่อคือพ่อ
ค่ะคุณอาคะหลังจากที่มีข่าวแล้วลูกชาย
อาค่ะ
พี่กัน
ได้ออกมา
พี่กันดูเหมือนจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
ค่ะ
อ๋อ
อารู้สึกยังไงกับตรงนี้
เรื่องลูกที่อาออก
ค่ะ
ไอ้โซเชียล
ค่ะ
ออนไลน์ใช่ไหม นั่นมันก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะว่า ทำไม ถึงออกข่าวไลน์แบบนั้น ก็ต้องคุยกันเขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ได้นะครับ
ได้มีการพูดคุยกันหรือยังคะคุณอา
อย่างครับเพราะอาเพิ่งกลับจากศรีสะเกษเมื่อวานตอนบ่าย ก็เข้าที่พักเลยพักผ่อน
จะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันตามลำดับ
ครับหลังจากนี้คงจะต้อง พูดคุยกันหน่อย ระหว่าง พ่อกับลูกนะครับ
จะปรับ
อย่างทางพี่พิมเองเขามีท่าทางเครียดไหมคะ เขามีท่าทางเครียด
คงไม่มีปัญหาเรื่องเคลียร์กับลูกนะครับ
อาค่อนข้างเครียดไหมคะเพราะว่าเหมือนอาก็เป็นคนกลางระหว่างภรรยากับลูก
อาไม่เครียดหรอกครับแต่ไงต้องพูดกันด้วยเหตุผลนะครับทุกอย่าง พ่อกับลูกแล้วก็ภรรยา
แสดงว่า
คนใหม่
ก่อนหน้านี้คือพี่กันกับทางคุณพิมพ์ก็ไม่เคยได้เจอกันมาก่อนใช่ไหมคะอา
ก็เพิ่งมาเจอกันเมื่อวันที่13 สิงหานี่ ครับก็5 เดือน
อย่างก่อนหน้านี้คุณอาได้
ฮะ ใคร อ๋อ โทษทีนะฮะ
ไหมครับว่าจะมีการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ลูกเขาทราบดีนะครับ
แต่เขาว่ายังไง
ตอนเริ่มผมเริ่มติดต่อกับคุณพิมพ์นี่เขาก็ทราบ แล้วก็กำหนดการแต่งงานวันที่28 ธันวาเนี่ย ผมก็บอกเขาทราบหมดแล้ว
เขามีท่าทีไหม
ส่วนเขาก็เฉยๆนะ ไม่มีท่าทีอะไรกับคุณพ่อ
อย่างตอนที่ได้เจอ
ส่วนความคิดเขา ตอนหลังนี่เขาจะคิดยังไงก็ ผมต้องเจอให้ทีว่า ทำไมไปออกข่าว
คุณอากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาแบบว่าเรื้อรังต่อไปเรื่อยๆไหมคะถ้าสมมติยังไม่ได้เคลียร์กันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ เราทำงานของเราไปไม่มีปัญหาเลยครับ
ทางเขาได้มีการติดต่อมาบ้างไหมคะว่าแบบอยากจะคุยกับภรรยาแล้วก็คุณอาเอง
เขาก็ไม่ได้ติดต่อเลยครับเพราะเราอยู่ต่างจังหวัด เพิ่งกลับมานะครับ
อย่างคุณอาเองเสียใจไหมครับที่ลูกชายออกมาให้สัมภาษณ์ในตรงๆอย่างเงี้ย
มันก็มีความรู้สึกนิดหน่อย ก็ไม่ได้เสียใจอะไร
คุณอาค่ะอย่างกระแสวิจารณ์ในเรื่องของอายุที่มันห่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็มองไปในเรื่องของทรัพย์สินอะไรนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคุณอามีอะไรอยากจะยืนยันหรืออยากจะชี้แจงในเรื่องของความรักของคุณอาแล้วก็คุณพิมบ้างไหมคะ
ก็เป็นธรรมดาของ คนทั่วไปนะฮะ ต่างจิตต่างใจคิดไปต่างๆนานา ว่าผู้หญิงจะมาหลอกเราหรือเปล่า แต่ความจริงไม่มีครับ ผู้หญิง ครอบครัวเขามีฐานะ ที่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ เรารู้จักกันดี ทั้ง จิตใจความรักและความเข้าใจกันนะครับ
อย่างล่าสุดถึงมีการแบบว่าโอ้โหขุดประวัติกันมาว่าเขาเป็นญาติเจ้าเมืองอะไรอย่างนี้จริงจังอารู้สึกยังไงบ้างคะถึงตรงนั้น
ไม่มีครับ ไม่มีการขุดประวัติอะไรเขาก็เป็นคนที่ศรีสะเกษนะครับ
ไม่มีเชื้อ
คุณยายที่เหมือนมีการโต้กันไปโต้กันมาว่าเป็นเชื้อเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตรงนี้เขาเครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ
ก็ ผมก็ไม่ค่อยทราบอะไรมากนะ รู้แต่ว่า เขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ มาจากตระกูลเจ้าขุนมูลนายที่เมืองขู่ขัน นะครับ ก็ทราบแค่นั้นครับ
คุณพิมพ์เขาเครียดไหมคะที่เหมือนถูกจับตามากขึ้นแล้วก็ถูกแบบว่า ขุดประวัติ
เขา ไม่เครียดหรอกครับ เพราะว่า เราให้ความอบอุ่นกับเขาให้กำลังใจเขาตลอด
คุณอาย้อนกลับไปถามเรื่องมรดกนิดนึงเห็นเมื่อกี้คุณอาบอกว่าได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกๆหมดแล้วฉะนั้นทางคุณพิมจะต้องได้รับมรดกด้วยไหม
อาได้
อะไรนะครับ
เรื่องมรดกอะค่ะ
นะฮะ
เมื่อกี้เห็นคุณอาพูดในรายการว่าได้เตรียมไว้ให้ลูกๆ3 คนแล้วอย่างนี้ทางด้านคุณพิมจะต้องแบ่ง
อ๋อไม่หรอกครับ
อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
เพราะว่าทุกอย่างเรา ทนาย พอ ภรรยาเสียชีวิตทนายก็มา จัดการนะครับ ผมก็บอกผมไม่เอาอะไรหรอก ให้ลูกทั้ง3คนไปให้หมด นั้นการจดทะเบียนก็มันไม่มีผลอะไรหรอกครับ เพียงมีผลแต่ว่า เราต้องสร้างทรัพย์สิน ขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง เราให้ความยุติธรรมกับลูกที่ทำกันมา กับภรรยาคนก่อนตั้ง48 ปีนะครับ
เห็นว่าหลังจากแต่งงานแล้วจะย้ายออกไป อยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
คงจะต้อง สร้างตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ออกไปเพื่อความสบายใจ ของเขาแล้วก็ลูกๆก็คงจะต้องแยกไปอยู่ต่างหากนะครับ
อืม เล็งไว้หรือยังว่าเป็นที่ไหนยังไง
ก็ความสัมพันธ์กับลูกก็คงเหมือนเดิมนะครับ ลูกกับพ่อตัดกันไม่ได้
คุณพิมจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจการของคุณอายมากน้อยแค่ไหน
ก็ผมตั้งใจจะให้คุณพิมพ์เริ่มฝึกงานตั้งแต่ ทอง10นี่แหละครับ ให้เขาเรียนรู้ เพราะคงไม่ยากหรอกเพราะว่าเขาสำเร็จ วิชาการสื่อสารมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
จะให้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นนักแสดงด้วยไหมคะคุณอา
ไม่ครับไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับ การดูแลกองถ่าย บริหารกองถ่ายต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นมือขวาของคุณอาได้เลยไหม
ส่วนลูกเขาก็ทำของลูกเขานะครับ
ถือว่าคุณพิมพ์นี่เป็นมือขวาคุณอาเลยไหมคะ ในการ
จะเข้ามาเป็นมือขวาของคุณอาเลยไหมคะ
ก็ต้องอยู่เคียงข้างผม ไม่ว่าหน้าที่อะไรนะครับ
คุณอากะว่าจะมีลูกอีกสักคนไหมคะ
<laughs> เรื่องมีลูกนี่แล้วแต่ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราก็เป็นคนทำงาน
ตอนนี้ เรื่องการมีทายาทคุณอาได้มองไว้ยังว่าอ่ะจะ เตรียมอะไรยังไงอย่างนี้ไหมคะจะไปตรวจสุขภาพหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
สุขภาพเราก็ตรวจทุกครึ่งปีนะครับ สุขภาพดีฮะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีความดัน ไม่มีโรคเบาหวานไม่มีโรคหัวใจ ตับไตไส้พุงอย่างดี
อายืนยัน
แสดงว่าก็ยังมี
คืออายืนยันว่ายังฟิตอยู่ใช่ไหมคะ
ยังฟิตอยู่
ก็ ทำงานได้สบายฮะ สมองทำงานแล้วก็ activity ของเรา
อ่า
ก็ดำเนินพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อาคะขอขยายความนิดนึงตรงที่อาบอกว่าจะย้ายออกมาอยู่นอกบ้านกลัวคนจะมองไหมคะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์กับลูกเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเลยถึงต้องย้ายออกมาอยู่ข้างนอกบ้าน
ไม่มีนะครับเพราะว่าถึงแม้จะ มาอยู่ที่ใหม่แต่เราก็ไปไปมามาที่บ้าน ครับมีการประชุมกันอะไรต่ออะไร
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอา
ขอบคุณค่ะ
คุณอาขอ
ขอบคุณหลานๆนะที่
อายังสัมภาษณ์เลยอ่ะ
มา กันมากมาย